ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้จะเป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2566 นะครับ ว่าในดวงชะตาในเดือนนี้ดวงของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง และจะมีดวงดาวอะไรซึ่งจะโยกย้ายราศีและจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้าง นะครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าจะมีดาวใหญ่นะซึ่งจะย้ายราศีก็คือดาวพระราหู แล้วก็จะมีดาวใหญ่พักด้วยเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่องกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปของอาจารย์ให้เยอะๆ จะได้ส่งต่อถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับในการช่วยนะ คนที่เขากำลังมีความทุกข์หาทางออกไม่เจอไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาจะได้ไปวางแผนชีวิตได้นะครับ ในเดือนนี้ดาวพระราหูก็จะย้ายช่วงประมาณวันที่ 17 ตุลาคมไปก็ช่วงเช้า 6:22 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำพิธีรับส่งนะครับ เทวดาพระราหูนะ เพราะฉะนั้นถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดพิธีสวดบูชาเทวดานพเคราะห์ เพราะฉะนั้นมีอยู่แล้ว นะครับคนจะเต็มวัดแน่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลย นะครับ เพราะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นไปร่วมพิธีที่วัดก็อย่าลืมกลับบ้านกันนะอย่าไปทะเลถลายที่ไหนนะครับ น่าจะเป็นห่วงนะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านกลับช่องนะครับ จะได้ปลอดภัยในดวงชะตา นะ หรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่วัด คุณสามารถทำพิธีที่บ้านได้ที่หิ้งพระที่โต๊ะหมู่บูชาพระได้เลย นะครับ ก็เน้นกำลัง 12 กำลังพระราหู นะครับบทสวดพระคาถาพระราหูเนี่ยนะอาจารย์ก็จะมีขึ้นไว้ให้คุณสวดตามได้เลยนะครับก็เตรียมธูป12 ดอกนะแล้วก็ผลไม้ก็อาจจะเป็นผลไม้12 ผลก็ได้ นู่นนี่นั่นนะครับไม่ต้องอะไรมากมายแต่บางคนถามว่าใช้องุ่นได้ไหมคือองุ่นคุณก็มันจะเป็นพวงใช่ไหมล่ะ คุณก็อาจจะแบ่งเป็นพวงเล็กๆกี่ลูกก็แล้วแต่เป็นพวงเล็กๆสัก12 พวงก็ได้ นะก็ถือว่าเป็นมงคลนะครับหรือจะใช้ส้มก็ได้12 ผล แล้วพอคุณไหว้ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับก็พอธูปหมดเนี่ยให้คุณลาแล้วก็เอาไปบริจาคเอาไปทำบุญให้คนอื่นกินนะครับถือว่าดีในดวงชะตาจะมีโชคลาภนะและในเดือนนี้นะครับก็จะมีดาวโยกย้ายราศีนะครับก็จะมีดาวอังคารดวงแรกนะคุณก็ดูตามข้อมูลบนหน้าจอได้เลยนะครับมีดาวอังคารย้ายเนี่ยในวันที่3ตุลาคม 2566 เวลา 5:21 น.อังคารย้ายเข้าสู่ราศีตุล นะครับตำแหน่งก็เป็นประเกษตรนะในดวงชะตา พูดถึงดาวต่อมาอย่างรวดเร็วก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสริฐในวันที่15ตุลาคม 2566 นะครับเวลา 12:13 น.พุธนี้ก็เข้าสู่ราศีตุลเหมือนกัน นะในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีก็จะพักองศาในเดือนนี้เพราะฉะนั้นรอติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ ต่อมาก็คือดาวพระราหูดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายราศีนะครับ17ตุลาคม 66 เวลา 6:22 น.เข้าสู่ราศีมีนในดวงชะตา นะครับอยู่ในเรือนพฤหัสบดีนะสายมูก็โอเคดีอยู่แล้วนะครับต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่18ตุลาคม 66 เวลา 16:46 น.นะครับอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลตำแหน่งเป็นนิจ แต่ว่า ดาวพระศุกร์นั้นเนี่ยนะครับนอนคอยแอ้งแม้งอยู่นานแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกันยายนเพราะฉะนั้นตั้งแต่18ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยทำให้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวพระศุกร์ ที่อยู่ในราศีสิงห์นะครับถือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะเป็นเกษตรขึ้นมาทันทีแต่เป็นเกษตรในบ้านของคนอื่นนะแต่ไม่มีสิทธิ์ขายบ้านนะครับแต่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ดีในดวงชะตานะครับและจังหวะนี้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคลาภใหญ่ในชนสาอย่างมากมายไปตลอด1เดือนในดวงชะตานะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญด้วยในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนนะครับอิทธิพลดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายราศีช่วง3ตุลาคม 66 เวลา 5:21 น.อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็เป็นปราเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่การเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายไปต่างถิ่นต่างแดนไกลในระดับหนึ่ง นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงด้วยจะเป็นมรณะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณได้อะไรดีๆมาก็แล้วแต่ก็พยายามอย่าบอกใครเก็บไว้เป็นความลับเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตาของคุณ นะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆด้วย นะครับก็ต้องบริหารชีวิตของคุณได้ดีนะชาวราศีมีนนะครับ ก็ขอให้โชคดีมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลา 12:13 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ภพมรณะอีก คือดาวพุธเป็นดาวในเรื่องของการติดต่อ นะครับเอกสารสัญญาต่างๆต้องระวังจะมรณะมันจะเสียหายได้ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วย นะครับพุธนี้เป็นดาวเจริญภพพันธุมรณะถ้าดวงชะตาคุณเป็นทำอาชีพขายอะไรก็เป็นอาชีพในหน้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆคุณจะขายได้ ประสบความสำเร็จ นะแต่ดวงคุณเนี่ยต้องระวังด้านคำพูดเพราะพุธจะไปเจอกลางคารคือบางทีคุณรู้สึกอย่างไรคุณจะพูดอย่างนั้นตรงๆอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาเพราะคุณอาจจะไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนพูดถึงจะดี นะครับในดวงคุณและในช่วงจังหวะนี้คู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆก็จะมีปัญหากับคุณต้องระวังนะครับถ้าคุณจะคิดทำในด้านของการงานหรือร่วมหุ้นส่วนกับใครก็แล้วแต่ นะคุณจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองถึงจะดี ของชาวลัคนาราศีมีนไม่ควรร่วมหุ้นส่วน นะครับเพราะอาจจะถูกโกงได้นะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงอิทธิพลดาวพฤหัสบดีกันต่อเลยนะครับ ชาวราศีมีนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีได้เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนและเป็นดาวเจริญภพกัมมะ นะครับสถิตอยู่ราศีเมษเนี่ยเป็นราชาโชคตั้งแต่ 19 เมษาแล้วที่ผ่านมานะคุณจะต้องหาเงินหาทองเก่งประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครบางคนยังไม่ค่อยเต็มที่ก็มีโอกาสที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ดาวพฤหัสบดีจะพักองศาเนี่ยนะครับไม่ได้พักข้ามราศีแต่ก็ยังอยู่ที่ภพการเงินในราศีเมษอยู่นะครับก็หมายถึงว่าดาวพฤหัสบดีพักเนี่ยจะแพ้แก่สมณชีพราหมณ์นักปราชญ์และนักบวชนะคือตามดวงชะตาต่อให้ดาวพฤหัสบดีหมดแรงอ่อนกำลังแต่ก็ยังให้โทษต่อผู้ที่คิดร้าย ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับชาวราศีมีนเนี่ย นะครับต้องมีปัญหาเพราะทำผิดศีล นะครับแต่ถ้าชาวลัคนาราศีมีนดวงคุณเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมมาตลอดดาวพฤหัสบดีจะถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา แต่ถ้าดวงชะตาใครรู้สึกไม่ดีมีความทุกข์มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะครับมีคือทำอะไรแล้วมีแต่อุปสรรคอ่ะ ถ้าคุณคิดจะไปบวชถามว่าคุณจะไปบวชได้ไหมสามารถไปบวชได้ ของชาวลัคนาราศีมีน ทั้งชายทั้งหญิงผู้หญิงก็ไปบวชพระได้บวชอะไรได้ผู้หญิงก็ไปบวชเณรผู้ชายก็ไปบวชพระไอ้แม่ ผู้หญิงไปบวชชีเอาเลยแกงบวชชี ผู้ชายก็ไปบวชพระเอา นะครับก็ว่าไปในดวงชะตาก็สามารถบวชได้ ถือว่าเป็นมงคล นะ ก็ขอให้โชคดีนะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณจะได้เงินจากงานอยู่แล้วจะนำพามาซึ่งความร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ขอให้ขยันการแข่งเข้าไว้ จะประสบความสำเร็จนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระราหูนะดาวพระราหูนี้จะย้ายราศีนะครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นอิทธิพลของดวงดาวพระราหูก็คือเงาของโลกหรือเงากรรมของมนุษย์ทุกคน นะครับมัวเมาให้ทายพระราหูนะจะย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยถือว่าเป็นอุภยราศีเป็นราศีปลายธาตุน้ำในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ย้ายเวลา 6:22 น.นะครับและจะสถิตอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยไป1ปีครึ่งโดยประมาณไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมปี 68 นะครับตามหลักเทวกำเนิดเนี่ยนะครับของดาวพระราหูเนี่ยนะคือองค์พระศิวะเจ้าเนี่ยท่านได้สร้างพระราหูนะครับอันเกิดจากการนำเอาหัวผีขโมด12 หัวมาบดให้เป็นผงนะครับแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำหรือสีทองสำริดแล้วปะพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทวราชพระนามเทพพระราหูทรงครุฑนะครับประจำอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับและเป็นดาวประจำราศีของราศีกุมผู้ที่บูชาพระราหูเนี่ยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตากลับร้ายกลายดีได้จะบันดาลให้เกิดโชคลาภโภคทรัพย์คุ้มครองคนดีย่ำยีคนชั่วชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญภพวินาศ นะครับคือวินาศกุมรักต้องระวังความเสียหายซึ่งเกิดขึ้นจากตัวเอง 1เอาแต่ใจ 2ประมาทไปวางทรัพย์สินไว้หายเงี้ยลืมเงี้ยต้องระวังกระเป๋าตังหายทรัพย์สินหายด้วย นะครับดาวพระราหูมาทับเนี่ยก็ถือว่าเป็นพินทุบาท นะอสุรินถึงลัคนาในบาปประเคราะห์จรไปมาอีกทั้งจันทร์มาทับรักท่านถ่ายว่าตัดชีวาถึงอาสัน นะครับในดวงชะตาต้องระวังป่วยเจ็บไม่สบายมีปัญหาอุปสรรคโน่นนี่นั่น นะครับคือถ้าดวงชะตาบางคนเนี่ยนะ ตามเกณฑ์ถ้าคุณยังโสดอยู่นะ คุณมีโอกาสมีคู่ อันนี้แน่นอนพูดถึงคนโสดนะ แต่ถ้าคนมีคู่มันจะเลิกกัน มันจะเป็นแบบนี้และดวงชะตาคุณต้องระวังในเรื่องของไฟไหม้ มีเกณฑ์การโยกย้ายไฟไหม้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงปลวกกินบ้านกินเครื่องใช้ต่างๆซ่อมรถซ่อมบ้านนู่นนี่นั่นคุณจะเบื่อเซ็งไม่ค่อยเดือดดังใจมึนๆงงๆงึกๆงักๆในช่วงตลอด1ปีครึ่งนี้ นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะสวดมนต์พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็ถือว่าจะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตาอาจารย์ในหาโอกาสมาดูดวงชะตาสักครั้งเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้อย่างละเอียดไปเลย นะครับในดวงชะตาแต่ชาวลัคนาราศีมีนบางคน มีโอกาสร่ำรวยมากๆประสบความสำเร็จ นะครับจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2510 ไปจนถึง 17 เมษายน 2512 วันที่ 20 สิงหาคม 2523 จนถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2525 นะครับเพราะดวงชะตาคุณจะมีดาวเสาร์เดิมอยู่ราศีมีน และดาวเสาร์อยู่ราศีกัน นะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยดาวราหูเข้ามาทับคุณเนี่ยนะครับมันเข้าเกณฑ์พีควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องคูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่ในชนะสาสถาผลลาภผลพูนทวีมั่งมีทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่มีทางนะครับจะเกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเดชอำนาจบารมีชื่อเสียงในทิศทางที่ดีมากในดวงของคุณ อันนี้มาพูดถึงชาวลัคนาราศีมีนคนที่ดวงไม่ดี นะครับคือเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 เมษายนปี 20 นะ 2520 จนถึง 6 พฤศจิกายน 2521 วันที่ 1 เมษายน 2511 จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2512 วันที่ 6 สิงหาคม 2529 ไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2531 นะครับเพราะดวงคุณเนี่ย จะมีดาวเสาร์ดาวราหูเดิม อยู่ราศีมีน แล้วก็ราหูมาอยู่ราศีกัน นะครับราหูจะทับราหูเดิมเขาเรียกเงากรรมทับซ้อนเงากรรมเดิมเนี่ย มันจะแรงมากเป็นพิเศษ นะเพราะฉะนั้นต้องระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งจะมีมากขึ้นระวังการลงทุน 1. คุณต้องระวังในเรื่องห้ามเดินทางไกลเพราะอาจจะเกิดอันตราย 2. การเงินจะร่อยหรอ 3. ผู้ใหญ่จะให้โทษถูกใส่ความ 4. จะเกิดไฟไหม้ 5. จะถูกศัตรูล่อลวงล้างผลาญ 6. จะเกิดโรคหรือไม่เช่นนั้น ญาติจะตายหรือเสียชีวิตต้องระมัดระวังนิดนึงดูแลสุขภาพของญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่ในบ้านด้วยของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ต่อให้ดวงชะตาคุณไม่ได้มีดาวอะไรอยู่เลยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะเสาทับไอ้ราหูทับก็ เป็นปินทุบาทแต่ราหูอยู่ในเรือนพฤหัสบดีเป็นคู่ค้าขายคู่เศรษฐกิจ สายมูยังไงก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรของสายมูนะครับในดวงชะตา แต่ถ้าดวงของคุณเนี่ยนะครับมีทั้งดาวเสาร์ราหูมีจันทร์มีอาทิตย์มีอะไรอยู่ตรงนี้เต็มไปหมด ก็บอกได้เลยว่าคุณจะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยมันจะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามทำบุญสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เวลา 16:45 น.นะครับ อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ ราศีตุลในภพมรณะตำแหน่งเป็นนิจแต่ก็เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวพระศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นอาทิตย์เป็นอาริมรณะหมายถึงอาริศัตรูต่างๆของชาวราศีมีน ก็จะมอดม้วยมรณาล้มหายตายจากไปในที่สุดในดวงชะตาตลอด1เดือนนี้ ก็ขอโชคดีนะครับในเรื่องของอาริศัตรูนะ ดวงในช่วงนี้เป็นดวงกินศัตรูนะของชาวราศีมีนนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยดวงชะตาของคุณเนี่ยพระจันทร์จะดับก่อนในวันที่ 15 ตุลาคม 2566 เวลาเที่ยงคืน 47 นาทีดับอยู่ที่ราศีกันภพปัตตนิไม่ค่อยดีในเรื่องของความรัก หรือคู่สัญญาจะมีปัญหาต้องระวัง และพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 02:49 นาทีเพ็ญอยู่ที่ ราศีเมษภพการเงิน เพราะฉะนั้นจะดีในเรื่องของโชคลาภการเงินประสบความผลความสำเร็จ พระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา ในด้านของโชคลาภนะครับ โอเคนะอันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนนี้ ชาวราศี มีนจะเป็นอย่างไรบ้าง นะและในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่า วันที่1ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับระวังเอกสารสัญญาต่างๆมาวันที่18เลย18 19 20 21 22 23ถึง27 28โดยดวงชะตาของคุณ คุณต้องระวังในเรื่องของ อุปสรรคปัญหาเอกสารสัญญานะครับต้องระวังในเรื่องของการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะในดวงของคุณเนี่ยนะครับเพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยดีในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง ของชาวราศีมีน นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ดวงคุณอาริศัตรูก็จะล้มหายตายจากไปในที่สุด นะครับ โอเคครบแล้วของชาวลัคนาราศีมีนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ